มี เอฟ ซี ชอบถามนะครับว่าผมมาพกมีดหมอรุ่นไหนมานะครับเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูสดๆเลยในรถนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่นครนายกนะครับอยู่น้ำตกสาริกา นี่สวยเลยครับจังหวัดนครนายกนะครับมาเดี๋ยวไปดูกันว่าด้านในพกมีดหมอของหลวงพ่อไหนมานะครับไปดูกัน ได้ นี่ครับนะ ผมเก็บไว้ในช่องนี้ นี่ เป็น มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับรุ่นฉลองหอระฆังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยจริงๆแล้วจำนวนการสร้างอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย เล่มนะครับเจนเจนเดี๋ยวปิดประตูหน่อย นะครับผมจำนวนการสร้างอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย เล่มนะครับเนี่ย แล้วก็ ด้านในเนี่ยมวลสารค่อนข้างเยอะเนาะ เป็น ผู้จัดสร้างเดียวกันกับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเนี่ยนะเล่มนี้มวลสารอาถรรพ์ แน่นคล้ายๆกับพญาเหล็กอาถรรพ์เลยแต่ว่าปัจจุบันพญาเหล็กอาถรรพ์นะราคาไปเป็นหมื่นละนะครับแต่ว่าเล่มนี้ยังไม่ถึงไงเล่มนี้อยู่ประมาณสัก สามพัน กว่าบาทนะครับนี่ ซึ่งตอนนี้ที่ร้านผมไม่มีรุ่นนี้วาง จำหน่ายหรือว่าปล่อยเช่าบูชาแล้วนะครับเพราะว่าหมดแล้วจริงๆเนาะแต่ว่าอันนี้พกให้ดูว่าผมพกแบบนี้แหละ เนี่ยนะครับไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับบางคนบอกว่าพกของแพงหรือเปล่าก็ก็ไม่นะครับเพราะว่าผมศรัทธาหลวงพ่อพัฒน์โดยเฉพาะนะครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยอยากจะบอกว่า ถ้าท่านใดสนใจงานวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยอยากจะพกพาแบบผมแล้วไม่ต้องราคาแรงมากเนี่ยนะครับก็สามารถแบบพกพาได้อย่างเช่นรุ่นเป็นมีดวัดอะด้ามแกะแบบนี้เหมือนกันนะครับ เป็นแบบธรรมดาก็มีนะธรรมดาอยู่พันห้าผมมีอยู่เล่มหนึ่ง แบบอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะธรรมดาพันห้ามีอยู่เล่มหนึ่งแล้วก็จะมีแบบ แบบแหมเงินยกชุดอะ ไอแบบแหมเงินยกชุดเนี่ยมัน สามพัน บาทปีหกสี่เหมือนกันเลยแจ๋วอย่างนี้เหมือนกันนะครับเป็นมีดวัดเลยนะครับไม่ใช่วาระพิเศษนะคือวัดออกเลยปีหกสี่ต่อโค้ดพัดหนึ่งร้อยเลยอันนั้นก็แจ๋วเหมือนกันนะครับหรืออยากจะได้แบบ แพ็คที่ผมแบ่งให้นะครับก็คือจะเป็นมีด ขวัญถุงนะครับเริ่มสิบล้านกับมีดอ่าที่เป็น เขาเรียกว่า สะกดทับ สองจุดห้า นิ้วเนี่ยแบบนั้นก็มียกแพ็คไปเลยนะครับ สามพันห้าร้อย ได้สองเล่มอันนั้นอ่ะคือผมผมทำให้เป็นของขวัญกับ พี วี เอฟ ซี ที่อยากสะสมมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์นะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งสะกดทับห้านิ้วเมื่อก่อนปล่อยบูชาเล่มละ สี่พันห้าร้อย ปัจจุบันผมปล่อยอยู่แค่ สามพันห้าร้อย เองนะครับมีอยู่ประมาณสักเหลือเจ็ดเล่มแล้วไปละเล่มหนึ่งนะครับก็ถ้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ นะครับแต่เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงหน้าจอแล้วกันนะครับแล้วก็ท่านใดที่สนใจก็โทรได้เลยคุณแม่รออยู่นะครับเดี๋ยวผมไปเที่ยวต่อก่อนโอเค